เควิน เดอ บรอยน์ จอมทัพของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกโรงหนุนหลังเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ให้กลับมาทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอ หลังร้างสนามจากอาการบาดเจ็บไปนาน ฮาแลนด์พลาดการลงสนามไปกว่า สอง เดือนจากอาการบาดเจ็บที่เท้า และเพิ่งทำประตูแรกของเขาหลังจากกลับมาได้ในเกมกับเอฟเวอร์ตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว แม้ว่าในเกมกับโคเปนเฮเกนดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์จะไม่สามารถทำประตูได้ แต่เดอ บรอยน์ยืนยันว่าฮาแลนด์กำลังพยายามเพื่อกลับไปสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาอีกครั้ง เขากำลังทำผลงานได้ดี แม้ว่าวันนี้เขาจะทำประตูไม่ได้แต่เขาอันตรายและสร้างโอกาสได้หลายต่อหลายครั้ง เดอ บรอยน์ได้กล่าวถึงดาวยิงของพวกเขาไว้หลังเกมกับโคเปนเฮเกน เขามีโอกาสหลายครั้งและนั่นคือสิ่งที่เขาต้องทำ เขาจะกลับมาทำประตูได้อีกครั้ง เมื่อคุณลงเล่นกับนักเตะอย่างเขา มันเป็นเรื่องง่ายที่จะสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูแม้จะไม่ใช่ศูนย์หน้าที่ดีที่สุดในโลกก็ตาม ผมรู้ว่าเขาจะไปตรงไหนและการเชื่อมโยงแบบนี้มันเกิดขึ้นเอง เมื่อเราเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการและรู้ว่าอีกฝ่ายจะทำอะไร แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ